มากนะคะ แล้วก็ขอโทษพี่พี่พี่โบพี่แนนหรือว่าใครที่ถูกพาดพิงในเรื่องราวครั้งนี้ด้วยนะคะนะ น้องขอโทษไว้ก่อนน้องขอโทษไม่ว่าใครจะเปิดเรื่องอะไรขึ้นมานะคะ ที่พูดถึงที่พาดพิงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วน้องว่าน้องจะไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้วนะคะแต่ว่าในเมื่อมีผู้ที่ถูกพาดพิงนะคะ นะน้องจะพูดนิดหน่อยว่า คือทุกอย่างที่คุยกันมันเกิดจากความไว้ใจระหว่างเพื่อนค่ะนะ ทุกอย่างที่แม่สาคุยกับเพื่อน มันเป็นความที่เราไว้ใจเพื่อนมันเกิดจากความไว้ใจกันที่เราจะหารือปรึกษาสารทุกข์สุขดิบกัน นะระบายหรือว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากความไว้ใจของน้องที่มีกับเพื่อนนะที่มีต่อเพื่อนนะนะคะแต่อยากให้ถ้าฟังอยู่นะฉันเชื่อว่าเธอฟังต่อให้ไม่ฟังก็มีคนไปบอกเธอแน่นอนนะ อยากให้เธอคิดนะว่าที่ผ่านมานะถึงฉันจะนินทาใครหรือฉันจะเอาเรื่องอะไรไปพูดให้เธอฟังฉันไม่เคยทำร้ายเธอนะ ฉันนินทาใครฉันพูดอะไรให้เธอฟังก็ตามแต่เธอมองด้วยว่าฉันทำร้ายเธอไหม ฉันทำร้ายเธอไหม อยากพูดแค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรจะแชร์ต่อคือคนทุกคนพี่ๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทุกคนเกิดมาโตมาอายุกันขนาดนี้มันมีทั้งดีและชั่วมันมีทั้งดีและร้ายบางคนก็อาจจะเทาๆบางคนก็อาจจะดำบางคนก็อาจจะไม่มีใครขาวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะอะไม่สามารถมั่นใจว่าทุกคนเกิดมาอายุเท่านี้กันแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรต่างๆมามากมายแล้วมันไม่มีใครที่ ขาวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวแม่สาเองก็เหมือนกันแม่สาจะไม่แฉไม่อะไรไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะนะคะแต่อยากให้มองนะเธอนิ่งแล้วก็มองด้วยว่าที่ผ่านมา ฉันทำร้ายเธอไหม ต่อให้ฉันไม่ดีกับใครต่อให้ฉันเธอเห็นว่าฉันพูดอะไรไม่ดีกับใครฉันว่าอะไรกับใครนะ เพราะฉันไว้ใจเธอฉันถึงคุยกับเธอทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องที่ฉันมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องสุขเรื่องทุกข์ เมื่อคืนยอมรับว่าพอเห็นคอมเมนต์นั้นของเขาแล้วน้องก็อ่านย้อนไปอ่านไลน์ที่คุยกันกับเขาค่ะแล้วไปเจอเรื่องราวมากมายที่อยู่ในนั้นทั้งสุขและทุกข์อะไรต่างๆที่อยู่ในไลน์นะ เห็นตัวเองในนั้น เยอะมาก ไม่เคยทำร้ายเขาเลย ถึงแม้ว่าจะมีการพูดพาดพิงคนอื่นก็ตามนะ ไม่ได้เรียกร้องให้กลับมาต้องดีต้องมาคบต้องมาอะไรหรอกค่ะเอาที่สบายใจแต่จนถึงนาทีนี้ก็ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเธอเลย แค่อยากจะบอกแค่นี้แหละ ทำอะไรก็ทำไป จะแฉจะอะไรก็ไม่กลัวอะไรแล้วล่ะค่ะ อยากจะบอกแค่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คบกันมาคือความไว้ใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ถึงฉันจะพูดเรื่องใครพาดพิงใครฉันอาจจะเป็นคนไม่ดีนะ แต่ฉันไม่เคยทำร้ายเธอเลย ค่ะพี่ตลอนไลฟ์ต่อไปนี้ก็ถ้ามีอะไรที่ถูกเปิดออกมาที่ถูกแฉออกมาก็ไม่เป็นไรค่ะแม่สาก็ไม่ห้ามไม่ปรามอะไรหรอกค่ะแม่สาแค่อยากบอกความในใจของตัวเองที่มีกับเพื่อนไว้เท่านี้แหละนะแล้วก็จะไม่ทำร้าย ในเมื่อคนอื่นเขายังทำกับเราได้มากมายเรายังให้อภัยเขาได้เลย นะเมื่อก่อนแม่สาโดนด่าโดนอะไรจากคนข้างนอกเยอะมากเลยแม่สายังให้อภัยได้นะ แล้วทำไม ในเรื่องนี้แม่สาจะยอมให้เพื่อนระบายความในใจไม่ได้นะก็ระบายไปเถอะค่ะถ้าสบายใจก็ทำไปเถอะ นะมีอะไรที่เราทำอะไรไม่ดีกับใครไว้อยากเอาออกมาก็เอาออกมาเถอะเราพร้อมที่จะยอมรับกรรมของเราแหละนะไม่ห้ามไม่ปราม ถ้าอะไรที่เราทำผิดต่อใครก็ ถ้าเธอคิดว่าเธอทำแล้วมันเป็นความสบายใจของเธอก็ทำได้เลย ไม่ห้ามนะ แล้วก็ไม่โกรธ ไม่แก้แค้น ไม่ตอบโต้ ไม่อะไรทั้งสิ้น ถ้า เพราะว่าถ้าเอาออกมาก็คือมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไว้ใจเธอนะ ถ้าวันนี้มันจะเป็นแบบนี้ก็ปล่อยมันไปค่ะ ฉันก็พร้อมที่จะยืนอยู่ตรงนี้แหละ เหลือเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ใครรักเราก็อยู่กับคนที่รักเรานี่แหละ ใครไม่รักก็ไม่ว่าปล่อยเขา เจ้านัทสวัสดีครับ งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกราแหละ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคนที่มางานเลี้ยงอ่ะ เขาจะกลับบ้านแบบไหน บางคนก็เอาถุงมาห่อกับข้าวของกินอะไรกลับไป บางคนก็กินอิ่มแล้วก็ไป บางคนนอกจากจะไม่เอาอะไรแล้วยังช่วยล้างจานล้างชามอีก คนมันมีหลายแบบนะ ถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรเต็มที่กับมันแล้วก็ไม่ต้องไปเสียใจค่ะ เสียใจแล้วก็พอนะ วางไว้ตรงนั้น แล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป
Heavens and the positive force are still fighting to help humankind in any
เราก็จะเข้าสู่โหมดดูแลตัวเองนะ วันนี้ก็จะไปทำบ้านเหมือนเดิมค่ะ อืม ขอบคุณค่ะพี่ใบตอง ขอบคุณทุกคน แม่สาไม่อ่อนแอค่ะพี่ไฮโซกะ นะ น้องไม่อ่อนแอแน่นอนนะคะทุกคน แค่รู้สึกเสียใจนิดหน่อยนะ ที่เสียใจนิดหน่อยไม่ใช่อะไรนะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ทำใจไว้แล้วแหละ ช่างวายังอยู่ค่ะ นะ ช่างวายังอยู่และแม่สาเชื่อว่าเขาจะอยู่ตลอดไปด้วย แม่สาเกิดมาก็มีเพื่อนเป็นช่างวาตั้งแต่รู้เรื่องมาก็เป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่เป็นเพื่อน แม่สามีเพื่อนผู้ชายอะนะ เป็นเพื่อนที่ทะเลาะกันไม่รู้กี่ครั้ง แต่ก็ไม่เคยที่จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเอาจริงๆที่ผ่านมาช่างวาคือคนที่ไม่เคยสนใจว่าแม่สาจะพูดจาทำร้ายอะไรเขาหรือเปล่า เขาไม่เคยใส่ใจ เขามีความเป็นผู้ชายเต็มตัวนะ แม่สาเป็นผู้หญิงที่เป็นเพื่อน คือเราเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆกันนะคะ โกรธกันไม่รู้กี่ครั้ง แต่คนที่ไม่ใส่ใจกับสิ่งที่แม่สาโกรธคือช่างวา เดี๋ยวก็ดีกัน เป็นอย่างนี้มาตลอดนะ เราฆ่ากันไม่ตาย ความเป็นเพื่อนเราให้กันเราเต็มที่แล้ว ถ้าสุดท้ายแล้วมันต้องจบก็ไม่เป็นไร คือเราเต็มที่แล้วก็พอแล้วแหละค่ะ <laughs> เสียใจเป็นธรรมดานะนะ แต่ว่าคือเราเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องไปเสียใจ เสียใจแต่ไม่เสียดายนะ พี่หญิงแนนกอดๆค่ะ เราเต็มที่กับมัน อะไรก็ช่างที่เราเต็มที่กับมันแล้วนะ ในเมื่อถึงวันที่มันเป็นแบบนี้ก็เสียใจได้ แต่จะไม่เสียดายค่ะ เริ่มต้นใหม่กับคนที่เขาพร้อมที่จะกอดเรา แม่สาเห็นว่าการอ้อนวอนคนที่ไม่รักให้มารักเรา มันเป็นอะไรที่มันมันเปล่าประโยชน์มาก มันเสียเวลา อะไรที่เกิดขึ้นได้ก็ดับได้ พี่โทรี่สวัสดีค่ะ ยอมรับว่าเสียใจค่ะ แต่ไม่เสียดายนะ ผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไป เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็คิดว่าเราก็ทุ่มเทมากพอสมควรที่แบบเออเราเต็มที่กับคำว่าเพื่อนแล้ว ถ้าไม่มีความไว้ใจถ้าไม่เต็มที่ก็คงใช้คำว่าเพื่อนไม่ได้ อันนี้สำหรับตัวแม่สาเองนะคะ แม่สาจะให้ใครเป็นเพื่อนหรือว่าเรียกใครว่าเพื่อน ก็คือไว้ใจเต็มที่ แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาเป็นเพื่อนกับแม่สาได้นะแม่สาเลือกเพื่อน เพราะฉะนั้นคนที่แม่สาเรียกว่าเพื่อนคือไว้ใจเต็มที่แล้ว ถ้าไม่ใช้คำว่าเพื่อนก็คือเป็นคนอื่น